ตอนนี้เรากำลังเตรียมสอบ โควิดกัน ก็คือเป็นช่วงพักและเราก็กำลังเตรียมสอบโควิดโห นึกว่าถ่ายโฆษณา เตรียมสอบโควิดก็คือการจำเป็นตัว บทนั่นเองในโชว์ก็สอบโควิด
นี่นะคะคือบทโควิของเรานะคะ แล้วก็แค่ต้องจำมันทั้งหมดนะคะ
ก็แค่ต้องจำมันทั้งหมดนะคะ
ถูกต้องค่ะ สู้ๆค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ
สู้ๆค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวให้ฟัง เมื่อกี้เนี้ยเรา เมื่อกี้เราสอบไปแล้วหนึ่งวิชาตอนเช้าตอน9 โมงแล้วก็สอบเสร็จตอน11 โมงเป็นวิชาจงจีห้าอยู่นั่นเองนะแล้วก็ สอบเสร็จไปแล้วมีเสียตัวนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงมันเพราะลืมไปหมดแล้วนะคะคนแล้วก็ต่อไปจะเป็น โควิดนั่นเอง เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยดีกว่า
วันที่สอบวิชาของโวลิน่าแอมเบ้อะ
บริน่าแอมเบ้
ถูก บริษัทแอมเบ้เลย
มีตูดจะใช้ทัวร์ไม่เป็นได้ยังไง
รีวิวการสอบหน่อยนะคะ
นี่คือเราก่อนสอบโคย
นี่คือเราหลังสอบจงจี จะบ้าอะ เอ้ยเดี๋ยวเราจะพามาดูที่ลับนะเป็นที่ที่เราจะจำได้ดีมันสามารถมองเห็นวิวภูเขาได้
เฮ้ยเออว่ะต้องถ่ายคลิป
ทุก
ถ่ายทำไมเนี่ย
คนหลับอุ้ย
เฮ้ย
มีคนอยู่ในที่นี้
มีคนอยู่ มีคนท่องอยู่จริงๆ
มีคนอยู่ในที่นี้จริงๆ
谁的笔呀？
โอ้
谁的？没人啊。
ตีมั้ง
不知道。那里的。
晚นะ晚นะ来吧来吧
开始吗？我们已经开始了。
开始了
โอ๊ยผิดด้านโทรศัพท์ คุณต้องหาความเห็นเขาแล้วลงไว้อะไรไหม
ไม่เป็นไรถ่ายนิดเดียว
ไม่เป็นไรถ่ายลงไว้ที
โอเคเอา ฉันดีกว่า你们说生活中是不是不能没有音乐呢？每次当我感到烦躁或者疲惫时，音乐总能给我带来一种特殊的安慰。
没错，音乐确实有着无穷的魅力。我最近听了那场演唱会，歌手的演唱技巧音色和情感表达都堪称完美。
对对，我也听说了那场演唱会，我一直是他的忠实粉丝，他的每一首歌都能触动我的心弦。那场演唱会肯定是一场视听盛宴吧？快跟我说说他演唱了哪些歌曲？
他演唱了多首经典歌曲，每一首歌都让人陶醉。他的音乐风格呢，真的很独特，每次呢总能将我们带入不同的情感世界。
我也去过那场演唱会， <clears throat> 现场的效果简直太棒了，舞台又美又精美，还有灯光和音响都让人惊叹。歌手在台上都尽情释放魅力，所以让观众们都被他深深吸引。
对，那位歌手太有才华，他的歌真的很好听，歌词充满深意。我们每次在家里静静的听他唱歌，我都能忘记所有的烦恼，感觉特别的放松。虽然我也很喜欢音乐会现场氛围，但更偏爱在家里享受那种私人空间里的音乐时光。
是啊，他的音乐总能给我一种力量和勇气。每当我遇到困难或者心情低落时，我听他的歌就能让我重新振作起来。他的音乐真的是一种治愈的力量。
没错，音乐就是这样一种神奇的力量，它能让我们感受到不同的情感和氛围，能让我们在忙碌的生活中找到片刻的宁静和安慰。结束啦。
还有อีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปสอบก่อน ต่อไปเราก็จะเริ่มอ่านหนังสือกันนะคะ อันนี้เป็นการอ่านวิชาก้วนย่งหยู่เป็นวันเดียวกับที่เราสอบจงจีฮั่นหยู่แล้วก็โขหยู่นะ เราสอบสองวิชานั้นตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นหลังจากที่เราสอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาอ่านหนังสือกัน ก็คือเราอ่านไปได้แป๊บหนึ่งเราก็รู้สึกง่วงแล้วก็นอน แล้วก็อันนี้คือสภาพหลังที่เราตื่นนอนแล้วก็มาอ่านหนังสือนะคะ ก็วิชากัวยุ่งหยู่ก็คือวิชาที่จะต้องสอบในวันถัดมาตอน9โมงแล้วก็เลยมาอ่านตอนเย็นหลังจากที่สอบจงจีฮั่นหยู่กับโขหยู่เสร็จค่ะ ทุกคน สอบวันนี้ออกวันนี้ ไหนดูสิ
ของกูปีเย่รุ่นหวนคือเราเพื่อน
ฮะทำเลยเหรอพี่รู้แล้ว เอ้าทำไมมันปีหมาโชอูวะ
จงจี้ใช่ปะ มันต้องดูเตี้ยวเสวยชีเหรอ
หรือฉันเปลี่ยนรหัสผ่านไปแล้ววะ อ๋อเปลี่ยนรหัสผ่านไปแล้วด้วย
แล้วเจ๊จะเปลี่ยนทำไม
กลัว เผื่อมีคนมาแอบดู
ว้ากูดูแล้วดูช่องไหนเนาะชีจงชีโม่เหรอว้าวว้าว 25 45 30จ้า
ดูไงวะ
แล้วก็ดูจงผิง
ไหนคือจงจีอ๋อเนี่ยเหรอ
อันนี้สองดูได้ยังเจ๊
ดูแล้วดูแล้ว
มึงกูเจ็บอ่ะมันโดนเขียนกู
ตอนนี้คืออะไรอ่ะ
ไอ้ตูนกูเจ็บ
ก็
โดน ไม่รู้แต่มันแสบ
เย่ตู่
เฮ้ยของกูแต่งงานเหรอ
ชื่อจงอ๋อถูกแล้ว
มันแสบ
อ๋อคืออันนี้ใช่ปะอันที่สองนี่ใช่ปะ
ใช่เจ๊แล้วมันจะมีชีโม่ชีจงเขียนอยู่อะ
นี่เลย
เอามันอัดคลิปอยู่เหรอ
ใช่
ฉันก็ว่าทำไมพวกลูกเครื่อง
นี่เลย
ฉันตัดออกแล้วนะคะ
อันไหนอันนี้เหรอ อันไหนอะเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ สวัสดีไม่ใช่วันนี้เป็นวันที่สอบกวนยงหยู่
อุ้ยคะแนนนะ
ก็คือสำนวน
ยากมากครับทุกคนยากมาก
จีนนั่นเองนะคะ
อืมเป็น idiom
เพื่อนรีบทำเพราะว่า
เขาอยู่ออกแล้วเลย
หรอ
ขอดูก่อนนะ
เรา รู้ไหมวิชาเนี้ย แบบว่ารีบทำแต่คือไม่ได้มั่วนะคือมันเป็นข้อเขียนทั้งหมดใช่ปะ
เพราะว่า สมองมันแล่น
เออสมองมันแล่นกว่าเดิมเพราะอะไรเพราะปวดขี้ ภูมิใจเลย รู้ป่ะคือก่อนสอบอ่ะก็เข้าไปแล้วรอบหนึ่งพอสอบอ่ะพอเห็นข้อสอบปุ๊บอ่ะ มันเริ่มมวนท้องอีกรอบตั้งแต่เริ่มทำข้อสอบจนทำเกือบจบอ่ะ ก็คือปวดตลอดนั่งอยู่ไง
ซึ่งเพื่อนขี้ไปแล้วเมื่อเช้าแล้วก็มึงกินอะไรมา
ใช่ ยังไม่ได้กินเลยเลย
เมื่อคืนมึงกินอะไรเมื่อวานตอนเย็นกินอะไร
มันยังกินไอ้นี่ไอ้ร้านตาตาเนียน่ะ
ข้าวผัดเมื่อวาน
เออ อืมตอนนั่งทำใช่ปะก็แบบอดทนอดทนแล้วตอนช่วงตอนกลางอ่ะกลางกลางอ่ะแบบ คือมันจะมีข้อหนึ่งที่แบบว่าตอนข้อเนี่ย
ดูของอยู่นะ
หลังจากไอ้จั่วอี้ โยอี้อ่ะ
อ่ะสวยอีก
อืม
มึงเอา
เขียนชาวไปจั่วอี้ชาวโยอี้ชาวนั่นแหละตรงข้อนั้นอะหลังข้อนั้นไปอีกนิดนึงอะ
จะบ้าตาย
เริ่มแล้ว
ใช่ ตอนข้อนั้นที่ตอบเช้าไปเพราะข้างหลังเห็นคำว่าเช้าก็เลยแบบโอเคเช้าเช้าเช้า
ทำไมถึงรีบเห็น
โห ตอนเขียนตุ้ยฮว่าอันสุดท้ายใช่ปะมันจะมีให้เขียนบทสนทนาตอนสุดท้ายสุด พอเขียนอันนั้นอะเริ่มเบาลงแหละ อ่ะตอนแรกก็ระหว่างทางไปดีไปดีไปดีพอตอนระหว่างทางกำลังคิดอยู่ว่าหรือจะยกมือบอกเขาว่าขอไปเข้าห้องน้ำกันไหมแต่ก็กลัวจะยุ่งยากอะก็เลยแบบ <laughs> เสีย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 
ในความนั้น professional ในการทำข้อสอบนะคะ
ใช่
เพื่อนเราเก่งมาก
เฮ้ยแต่มันก็เหมือนกับว่า ไปกันนะ มันหิวข้าวแต่ว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ทำให้สมองแล่นอยู่นะแบบคิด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 ขึ้นมาไม่ต้องคิดเยอะ คิดแบบทางตรงอ่ะ คิดปุ๊บคิดปุ๊บคิดปุ๊บ เออ บ๊ายบาย明天见
不能拍
视频 Hello 美女 拜拜 แล้วก็ นั่นแหละทุกคน อันนี้เป็นการสอบ惯用语หรือว่าเป็น idiom ภาษาจีนอ่ะ ก็อัพ feel แบบว่า คำที่ใช้ในชีวิตประจำวันปะมันเป็นแบบ口语อ่ะ นั่นแหละ <sighs> ผ่านไปได้ด้วยดีอยู่นะครับ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เหลืออีก2วิชา
วิชาสปอนเคด้วยพวกเนี้ย
ใช่ วิชาสุดยาก มันไล่ระดับไปเรื่อยๆทุกคน จากง่ายไปยากขึ้นเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ
ไม่เตรียมเตรียมถึงเลย
ลืมไป <coughs> พรุ่งนี้เราจะสอบวิชา อะไรนะเย่ตูกับทิงลี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องอ่านหนังสือกันนะครับ นี่คือเย่ตู แล้วก็ เดี๋ยวนะทิงลี่ อันนี้คือทิงลี่ เป็นเกาจีทิงลี่ สอบทั้งหมด 14 บท 14 บท และก็เย่ตูทั้งหมด 8 บท เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่ เราเริ่มมานานแล้วตั้งแต่ตอนกลางวัน ตั้งแต่ตอน กี่โมงนะ บ่ายโมง
อะไร
เราเริ่มอ่านตอนกี่โมง
อะ
เริ่มอ่านตอนกี่โมง
บ่ายโมง
<laughs> ตอนนี้เที่ยงคืน 21 นาที เราใช้เวลากินข้าวประมาณ2 ชั่วโมงปะ2 ชั่วโมงปะ เราไปตอน6 โมงขึ้นมาตอน2 ทุ่ม2 ชั่วโมง หักลบไป2 ชั่วโมง บ่ายโมง สองไปสามสี่โมงห้าโมงหกโมงแล้วก็2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม8ฮะ8 ชั่วโมงแล้วเหรอ <laughs> เออ จำได้ไหมอะ บอกเลยว่าตอนนี้ เที่ยงคืน22 นาที ยังไม่ครบเลย พรุ่งนี้เยตู่มีเสียจั่ว เสียจั่วมีทั้งหมด หัวข้อที่ เป็นไปได้มีทั้งหมดกี่นะ5 6 7หัวข้อได้ คาดหวังว่าจะออกอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นสอบทิงลี่ 4:20เป็นต้นไปจนถึง6 โมงแล้วก็ 6:20ใช่ปะเสร็จแล้ววิชาเนี้ย9 โมงถึงเที่ยงเฮตู มาดูกันว่าจะออกหัวข้ออะไรเสียจั่ว ไปสอบวันสุดท้าย เย้ ตอนนี้สอบไปอีกเสร็จ สอบเสร็จไปอีกหนึ่งวิชา
สอบไปเสร็จ
สอบไปอีกเสร็จ เอ้ยเอาอีกแล้ว
สอบเสร็จไปอีก
สอบเสร็จไปอีกหนึ่งวิชาอะไรอีกหนึ่งวิชาสุดท้าย
หนึ่งวิชา
เราจะไปกินข้าวเสร็จ และเราก็จะ
กลับมาสอบ
ใช่ เราจะไปอ่านหนังสือเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาสอบตอน4 โมงเย็น วิชาคาบสุดท้ายทิ้งลี่ข่าวชื่อเซียนใจค่ะ ไปกันเถอะทุกคน
ใจอยู่ใจอยู่นะครับ
หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จนะทุกคนเราก็จะมาอ่านหนังสือกันต่อ ก็คือเย่ตู่กับทิงลี่เนี่ยเราสอบวันเดียวกันถูกไหมเราก็เลยไม่มีเวลาอ่าน2วิชาให้ทั้งหมดเลยเพราะว่า2วิชาเนี้ยมันเยอะมากเย่ตู่8บททิงลี่14บทอะทุกคนเราก็เลยต้องแบบแบ่งอ่านก็คือเราอ่านเย่ตู่ไปหมดแหละเพราะว่าสอบเสร็จไปแล้วเมื่อเช้าถูกป่ะเราก็เลยต้องอ่านให้เสร็จแต่เมื่อวานส่วนทิงลี่เนี่ยเราอ่านไปแล้ว10บทตอนนี้เหลือ4บทเราก็เลยจะต้อง อ่านตอนนี้นะคะ4บทที่เหลือแล้วก็10บทที่อ่านไปเมื่อวานเราก็จะมาทบทวนกันตอนนี้เลยโอเคทิ้งลี่เป็นวิชาสุดท้ายแล้วทุกคนสู้ๆกันต่อไปเย้ ใกล้สอบแล้วทุกคน ใกล้สอบแล้วคาบสุดท้ายแล้ว听力考试
ผมไม่สอบผมไม่อยาก
ทุกคนกำลังวายอยู่เนี่ย
วิชาสุดท้ายแต่เครียดสุดเลยทุกคน มีทั้งหมด 14 บทอะ ตื่นเต้นอะ จะจบแล้ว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 
ตอนนี้ท้องเหมือนมีผีเสื้อบินอยู่
Butterfly in my stomach
จบปีหนึ่งแล้วค่ะทุกคน
สอบเสร็จแล้ว
ทุกคนจบปีหนึ่งแล้ว
กลับบ้านนอนจะกลับไทยแล้ว
大一结束了
ครับรอกลับไทย
จบปีหนึ่งแล้วค่ะ
结束了
จบปีหนึ่ง
จบปีหนึ่งแล้ว
จุ๊บเหมือนน้ำเหมย
จุ๊บ
สวัสดีปีใหม่แล้วดูดิสิ่งที่ถ่ายมาคือทุกคนไม่มองกล้องเลย
โอเคทุกคน
ปิดลิฟต์แล้วถ่ายใหม่ในลิฟต์ได้ปะ
จบแล้ว
ได้เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสี่ใหม่
6 บาท
เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสี่ใหม่
ทุกคน
ต่อไปก็เดี๋ยวรอคะแนนออกคะแนนนะทุกคนแล้วก็จบปีหนึ่งเลย
三，下课啦！耶！
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย